สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่องงานอดิเรกของคุณคืออะไร ดิฉันนางสาวนันทิการสายจันดี ปวชหนึ่งสาขาการตลาด สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราพรปังเทศ อยู่ปอยู่ปวชสามสาขาการตลาด
คณิตศาสตร์ เป็นศาสตร์ที่ครอบคลุมการค้นคว้าเกี่ยวกับปริมาณ โครงสร้าง การเปลี่ยนแปลง และปริภูมิ คณิตศาสตร์ไม่มีคำนิยามที่เป็นที่ยอมรับกันทั่วไป กล่าวคร่าวๆได้ว่า คณิตศาสตร์นั้นสนใจรูปร่างและจำนวน และเนื่องจากคณิตศาสตร์มิได้สร้างความรู้ผ่านกระบวนการทดลอง บางคนจึงไม่จัดว่าคณิตศาสตร์เป็นสาขาของวิทยาศาสตร์ ความเป็นมา งานอดิเรกเป็นกิจกรรมในยามว่างที่ช่วยผ่อนคลายอารมณ์และความเครียดจากการเรียนหรือการทำงาน เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ช่วยเพิ่มทักษะความรู้และประสบการณ์ต่างๆมากมาย ทั้งยังส่งผลดีต่อสุขภาพหลากหลายได้ด้วย โดยแต่ละคนก็จะมีงานอดิเรกที่แตกต่างกันไปตามความสนใจและความถนัดของตนเอง เช่น อ่านหนังสือ วาดภาพ ดูโทรทัศน์ ร้องเพลง และเล่นกีฬา เป็นต้น ประโยชน์ที่ได้จากการศึกษาครั้งนี้ พบว่านักเรียนนักศึกษาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องงานอดิเรก และยังช่วยให้เด็กไม่เกิดความเครียด ไม่เป็นโรคซึมเศร้า แล้วยังช่วยให้เด็กทำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วย
วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อศึกษางานอดิเรกของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี สอง เพื่อศึกษาระดับการมีงานอดิเรกของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี สาม เพื่อฝึกให้เกิดทักษะการคิดวิเคราะห์และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้ศึกษางานอดิเรกของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี สอง ได้ศึกษาแนวคิดของงานอดิเรกของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี สาม ได้ฝึกให้เกิดทักษะการคิดเชิงระบบ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สี่ ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีต่อไป
อดิเรกของคุณคืออะไรคะ
ทำงานครับ
งานอดิเรกของคุณคืออะไรคะ
เล่นเกมแล้วก็เล่นกีฬา
งานอดิเรกของคุณคืออะไรคะ
ทำการบ้านค่ะนอนแล้วก็ เล่นเกมฟังเพลงค่ะ
งานอดิเรกของคุณคืออะไรคะ ฟังเพลงเล่นเกมค่ะ
อดิเรกของคุณคืออะไรคะ
เอ่อทำอาหารเวลาว่างค่ะ
งานอดิเรกของคุณคืออะไรคะ
อ่านหนังสือฟังเพลงเล่นเกม ออกกำลังกาย
งานอดิเรกของคุณคืออะไรคะ
ดูหนัง ออกกำลังกาย ดูฟุตบอล
งานอดิเรกของคุณคืออะไร
แทงสนุก
งานอดิเรกของคุณคืออะไร
งานอดิเรกของฉันคืออ่านหนังสือค่ะ
งานอดิเรกของคุณคืออะไร
นอนฟังเพลงค่ะ
งานอดิเรกของคุณคืออะไร
ทำการบ้านให้เพื่อนครับ
งานอดิเรกของคุณคืออะไร
เล่นบาส
งานอดิเรกของคุณคืออะไร
นอนครับ
งานอดิเรกของคุณคืออะไรคะ
นอนค่ะแล้วก็ฟังเพลง แล้วก็เล่นเกม ชอบดูหนังฟังเพลงแล้วก็เล่นเกม เล่นโทรศัพท์ ฟังเพลงแล้วก็เล่นกับแฟน
งานอดิเรกของคุณคืออะไร
เตะบอล
ข้อมูลจากการสัมภาษณ์กลุ่มตัวอย่าง ได้นำมาสร้างเป็นแบบสอบถาม เพื่อหาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน จากตารางที่ สี่จุดหนึ่ง ผลการวิเคราะห์ข้อมูลส่วนใหญ่ ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ ศึกษาอยู่ระดับชั้น ปวส สอง ร้อยละ ยี่สิบหก รองลงมาอยู่ในระดับชั้น ปวส หนึ่ง ร้อยละ ยี่สิบสอง และระดับชั้น ปวช สาม ร้อยละ ยี่สิบ ตามลำดับ จากตารางที่ สี่จุดสอง ผลการวิเคราะห์แนวคิดของงานอดิเรกของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี พบว่าโดยรวมอยู่ในระดับมาก เมื่อพิจารณาเป็นรายข้อโดยเรียงตามลำดับจากมากไปหาน้อย สาม อันดับแรกคือ หนึ่ง ช่วยให้คุณผ่อนคลายจากการทำงาน รองลงมา สอง คุณชอบงานอดิเรกที่เกี่ยวกับการเล่นโซเชียล และ สาม งานอดิเรกมีประโยชน์กับคุณหรือไม่ตามลำดับ สรุปผลและอภิปราย จากการสัมภาษณ์ งานอดิเรกของนักเรียนนักศึกษาฝึกงานวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี พบว่าผู้ตอบแบบสอบถาม โดยเรียงลำดับความถี่มากไปหาน้อย สิบ อันดับได้แก่ หนึ่ง ช่วยให้คุณผ่อนคลายจากการทำงาน สอง คุณชอบงานอดิเรกที่เกี่ยวกับการเล่นโซเชียล สาม งานอดิเรกมีประโยชน์กับคุณหรือไม่ สี่ คุณชอบทำงานอดิเรกยามว่าง ห้า งานอดิเรกทำให้คุณมีความสุขหรือไม่ หก คุณมีงานอดิเรกเกี่ยวกับการอ่านนิยาย เจ็ด คุณมีงานอดิเรกเกี่ยวกับการท่องเที่ยว แปด งานอดิเรกสามารถสร้างอาชีพ เก้า คุณชอบทำงานอดิเรกร่วมกับคนอื่น สิบ ช่วยสร้างรายได้ให้กับคุณ ผลจากการศึกษา ปัจจัยของงานอดิเรกของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี โดยรวมอยู่ในระดับมาก ที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากนักเรียนนักศึกษามีความสนใจเกี่ยวกับงานอดิเรกมากขึ้น